สวัสดีครับ ผมซิม ในวันนี้ผมได้มางาน Masked Rider 50 ปี Exhibition in Thailand หรืองานนิทรรศการไอ้มดแดง งานที่หลายๆคนอาจจะเคยมาแล้ว ผมเลยถือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศต่างๆภายในงานมาให้ชมกันครับ ซึ่งเอาจริงๆ มันก็เหมือนเป็นการบันทึกความทรงจำของผมไปด้วย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ พอเข้ามาในงานแล้วเราก็ได้เจอกับคาเมนไรเดอร์หมายเลขหนึ่งที่ยืนคอยต้อนรับเราอยู่ โดยชุดจะเป็นเวอร์ชันแรกสุดที่ปรากฏตัวมา ซึ่งข้างๆกันก็จะมี Double Rider หรือคาเมนไรเดอร์หมายเลขหนึ่งซากุราชิมะเวอร์ชันและคาเมนไรเดอร์หมายเลข2ที่กำลังจับมือกัน และในโซนถัดมาก็จะมีหุ่นจำลองที่สวมชุดเหมือนที่นักแสดงใส่ในซีรีส์ ไม่ว่าจะเป็นชุดของฮอนโกทาเคชิ ชุดของอิจิมอนจิฮายาโตะ และในชุดนี้จะเป็นชุดแรกที่ใช้ในการแปลงร่างเป็นคาเมนไรเดอร์หมายเลข2และถัดมาข้างๆกันก็จะมีชุดของคาซึมิชิโร่หรือคาเมนไรเดอร์ V3 และชุดของยูกิโจจิหรือไรเดอร์แมน และในโซนนี้ยังมีการจัดแสดงแขนต่างๆของไรเดอร์แมน และโซนถัดมาก็จะเป็นโซนของ Rider X ที่จะมาพร้อมกับอุปกรณ์ set up Rider Gift และ Mercury Power อุปกรณ์เสริมพลังของ Rider X และข้างๆกันยังมีชุดของ Amazon และกำไลกีกี้ และโซนถัดมาก็จะเป็นโซนของ Stronger โดยจะมีการจัดแสดงอุปกรณ์ที่ใส่ในตัวของโจชิเงรุ และข้างๆกันก็จะมีชุดของโจชิเงรุและทัคเคิลจัดแสดงอยู่ และถัดมาก็จะมีอุปกรณ์ของ Masked Rider C-Cross และพอเดินมาเรื่อยๆ เราก็จะพบกับถุงมือต่างๆของ Masked Rider Super One และโซนถัดมาถือว่าเป็นโซนไฮไลท์ที่สุดสำหรับงานนี้ โดยที่โซนนี้ผมตื่นตาตื่นใจเป็นพิเศษ เพราะเป็นโซนที่จัดแสดงชุดของ Masked Rider หมายเลข1หมายเลข2 V3 Rider Man X Amazon Stronger Sky Rider Super One และ C-Cross และจบจาก C-Cross ก็จะมี Kamen Rider Black และ Shadow Moon และข้างๆกันก็จะมี Kamen Rider Black RX ที่มาพร้อมกับร่างต่างๆ อย่าง Bio Rider และ Robo Rider และถัดมาก็จะมีชิน ZO และ J โดยในโซนนี้ผมจะตื่นตาตื่นใจเป็นพิเศษ เพราะได้เห็นชุดจากทาง Official แบบใกล้ๆ โดยมันทำให้ผมสามารถดูรายละเอียดต่างๆของชุดได้ แล้วหลังจากจบยุคโชวะ เราก็จะมาต่อกับยุคเฮเซ ที่เริ่มต้นด้วยคูกะ อากิโตะ ริวคิ ไฟ เบรด ฮิบิกิ คาบุโตะ เดนโอ คิบะ ดีเคด ดับเบิล โอส โฟเซ วิซาร์ด ไกมุ ไดร โกส เอ็กเซด บิล จีโอ แล้วก็เหมือนกับโซนที่แล้ว หรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ เพราะโซนนี้เป็นโซนที่ผมได้เติบโตและดูไรเดอร์พวกนี้มาตั้งแต่เด็ก และในโซนนี้ก็ยังมีไรเดอร์ที่ผมชื่นชอบเป็นอันดับต้นๆอยู่ด้วย ซึ่งโซนนี้ก็จะจบของโซนเฮเซ และเราก็จะไปต่อกับยุคเรวะ ที่พอมาถึงก็จะเห็นกิสคอยต้อนรับ และข้างๆก็ยังมีก็อดชาร์ดและ Masked Rider ยุคเรวะคอยต้อนรับเราอยู่ และหลังจบจากโซนนี้ก็จะเป็นโซนสุดท้ายที่จัดแสดงเข็มขัดของ Masked Rider ตั้งแต่คูกะถึงกาบุ และถ้าถามว่าในงานมีแค่นี้หรอ ก็ขอตอบเลยครับว่ามีมากกว่าที่ถ่ายมาให้ดูแน่นอน และหลังจากจบโซนของเข็มขัดออกมาด้านนอกก็จะมีร้านค้าที่ขายสินค้าต่างๆของ Masked Rider ทั้งเสื้อ เข็มขัด และอื่นๆอีกมากมาย โดยใครที่ดูภายในงานจบ และอยากได้เข็มขัดสักเส้น ก็มาจัดได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่มาตรงรอบก็อาจจะได้เจอกับ Masked Rider ตัวเป็นๆมายืนโพสท่ารอถ่ายรูปกับทุกคนอยู่ ซึ่งตอนนี้งานก็ใกล้จะจบแล้ว สำหรับแฟนไรเดอร์คนไหนที่ยังไม่เคยไป ผมแนะนำเลยครับ งานนี้ไม่ควรพลาด เพราะเราก็ไม่รู้ว่างานดีๆแบบนี้จะถูกนำมาจัดที่ประเทศไทยอีกเมื่อไหร่ และนี่ก็เป็นการเก็บภาพบรรยากาศต่างๆ ของนิทรรศการ Masked Rider ที่ผมซิมได้ไปมาครับ และสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ ก็ฝากกด Like กด Subscribe กันด้วยครับ ในวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ